สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวปานกกอกนะคะ นี่ถึงแล้วนะคะ วัดบ้านเดื่อ ถึงแล้ว นี่ แล้วเราก็จะไปชม องค์ปู่แม่ย่า ปะไปชมองค์ปู่แม่ย่าปะแม่ออฟ นี่
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ้ย เจอแล้ว
อะไรมาถึงกันได้เรียกกันเลยนะเนี่ย
อ๋อพับเหรียญ อ้าว
มาหอเหรียญกันค่ะ
เพิ่น
เหรียญโอ้ใส่ตาแดง
เฮ้ย
แม่จะพับเหรียญ
นี่พี่พรสวัสดีค่ะเมลตีสวัสดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาพับด้วย
ไหน
เดี๋ยวจะมาพับด้วยกัน
ทำยังไงทำยังไงฮะ ได้ไหม
มามามาไม่ออฟมา
ผักหวานน้ำผึ้ง
มา
ได้ค่ะทั้งผักหวานทั้งน้ำผึ้ง
เอาเอาเหรียญสิบเด้อหนูน่ะ เอาเหรียญอะไรก็เอาไปเลยค่ะได้
เหรียญสิบเหรียญห้าเนาะพับเหรียญพับเหรียญ
หนูชอบเหรียญใหญ่ ฮะ หนูชอบหนูชอบใหญ่เอาไม่ใช่
ได้ค่ะทั้งผักหวานทั้งน้ำผึ้ง ไปเดี๋ยวไปอยู่ก่อนไหม เดี๋ยวค่อยมาพับช่วยเพื่อน
ไปไปไปดูรถก่อนก็ได้
ไป
ใช่ อยู่ในวัดในวาระวัง
เนาะเออแล้วแหละเนาะแม่เนาะ
เป็นสมเป็นสาว
ไปเดี๋ยวก็จะพาพ่อออฟพ่อนิ่มแม่ออฟพ่อนิ่มนะคะ ไปไหว้ปู่ย่านะคะ
แม่คนอุ่นได้เสื้อลายสก๊อตไหม
ค่ะว่าอุ่นแล้วบ่ มาถึงก็หนาว
โอ้เสื้อตัวนี้เดียวโอ้ยถูกใจหลายเนาะลายสก๊อตนี่ มันอุ่นดีได้มันบางแต่มันอุ่น
เชื่อ ดูหลวงพ่อเพิ่น
อ้าวพ่อใหญ่ซิดก็อยู่ทางนี้เขาเห็นรถไอซิด
มานี้มีมีคอนกรีตแล้วเนาะ
รถพ่อใหญ่ซิดก็อยู่ทางนี้ได้ไอ้ปาน
นี่ จ้ะพ่อใหญ่ชิด อ่ายังคุมเพิ่นอยู่ เราก็ยังไม่นี่
นี่ไงดอกไม้น่ะ
นมัสการหลวงพ่อ
เพิ่งมานี่ทีมทีมตามหลังบ่ทีมนี่ กกอก โอ้
ตามหลังค่ะตามหลัง
นมัสการค่ะ จำกัน
เอาเชิญเชิญอยู่ข้างในพอดีอยู่ข้างในพอดี
ค่ะ
โอ้ดีหลายดีหลาย
<laughs> มาจากกกอก
เออละสอฤาษีล่ะ
สรศรี ตามมาที่หลังมั้งคะสรศรี อ้าวผู้ใดกลางเส้นเบาชิดบ่ สงสัยทีมงานเครื่องเสียง อู้เย็นจัง ต้นโพใหญ่ โอ้วันนี้อากาศทำไม
ดู
อาบน้ำไม่ได้แล้วเนาะ อาบได้แล้วเป็นน้ำอุ่น อาบไม่ได้แล้วมันลมเย็น น้ำอุ่นเนื้อสาปาน
จ้ะ นี่ลุงช่างก็อยู่ตรงนี้ ลุงป้าอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ องค์ปู่แม่ย่านะคะ นี่เดี๋ยวนี้เพื่อนก็ลงสีเสร็จแล้วนะคะ ก็เจอท่านแต่ยังไม่ลงสีเสร็จนะคะ ลูกหลานมาถึงแล้ว สาธุ สาธุ ลุงป้านะคะ
ไปดูเบิ่งหยังเขาว่าของดีที่นี่
อยู่ตรงนี้
อืม
นี่เด้
จักแล้ว
นี่เด้
ก้อนนี่บ่
จ้า
โอ้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เปิด
พร้อมกันเนาะ
ค่ะ
นี่คือ เอฟ ซี
ขึ้นวางบนแท่นนี้ นี่ด้วย นี่ด้วย
จะกราบนะบ่เพิ่นนะโอ้
อืม
แอบส่องแอบส่องโอ้สีสวย
ใช่
จะว่า จะต้นเอา ฮะ จะว่าจะต้นนะ
เก้า
จะว่าจะต้น
เก้าเก้าเจ็ดบ่เหย ก็จะเก้านั่นแหละ
หน้า หน้าจะต้น
สองต้น
กูที่จะโซ่กับแนวปทุมมาแล้วมือ
อุ้ย
นาเกี้ยว นาเกี้ยวนาเกี้ยวสองตน
ไม่ได้สามเสียน สองเนาะ
แต่สองเสียนเหรอหรือว่า
เออแม่
มาตอนนั้นขนลุกพองเลยนะคะ
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน งานนอกฤดูออกอยู่ของแม่เจ้ย ค่อยนึกว่าไอ้ เป็นแอซิดได้นี่นะ โอ้ต้นโพใหญ่นะคะ
นี่เลขเด็ด ส่องเห็นเลขเด็ดในต้นโพ
เออนั่นแหละมาอยู่นี่แหละตรงแท่นนี่แหละเดี๋ยวเพิ่นก็ไอ้นั่น
หนึ่งเก้าวะ
เขาก็จะทำไว้ละดิ
อ่ะ ตาใครดีนะคะ เลขเด็ด จุดตรงนี้นะคะ ตรงนี้
เดี๋ยวเราก็จะไปตรงตรงเขาทำไอ้นั่นละ คราวนี้ก็ ไปภาพไอ้เหรียญนะเฮ้ยแม่เจ้ย
ใช่ แล้วก็จะไปช่วยเขาพับเหรียญ เหรียญโปรยทาน
เอาไปเอ็ดกินดอกซาจะน้ำอันฉลองไฟเลย
ตอนมาวัดเดี๋ยวแรกๆนะคะ แถวนี้นะคะ ที่พวกเรามาบูรณะนะคะ ก็ยังเป็นพื้นดินนะคะ
เป็นเทปูนหมดแล้ว
จ้ะ
อืม
เทปูนหมดแล้ว นี่นะคะ ก็อนุโมทนาบุญสาธุนะคะ กับคุณแม่ราตรีนะคะ ที่มาบูรณะนะคะ วัดบ้านเดื่อแห่งนี้นะคะ พร้อมนำพาองค์ปู่แม่ย่าศรีสุโธนะคะ มาถึงที่นี่นะคะ อย่างปลอดภัย
มาให้มาให้
จากนาแก มาถึงที่นี่ระยะทางก็หลายร้อยโลอยู่นะคะ สองร้อยกว่าโลน่าจะประมาณนี้ หรือเกือบสองร้อยโลนี่แหละ เกือบสองร้อยโล
อ๋อขอบคุณจ้า
ค่ะ องค์ปู่แม่ย่า ได้มาเจอท่านแล้วนะคะ ได้มาเจอท่านได้มากราบท่านแล้ว
ตำตะไคร้แล้วก็กินดิบเลยโอ้ยมันคืออย่างนี้ พูดให้เมืองเอ้ย
ไอ้หลอดนั้นมันเป็นหลอดก้อนนะครับหลอดโค้งๆมันดัดนิ่มกว่านี่ใบสีนิ่มอันนี้รัดก็เลยหักเลยแหละ เกินกันอยู่สิบยี่สิบบาทนี่แหละ
อืม ปืนก็ดัดยึบปั๊มนะที่เป็นดอกไม้นะ
หลอดเขาดัด เป็นดอกไม้เป็นรูปการ์ตูนหักเป็นหลอดไม่มีหลอดตั้งหัก
ต้นเอาไปสร้างไว้โอเค
ชื่อเอา คนละเฮ็ดเอาเลยคนบ่ได้ชื่อเลยนะสร้างไฟ
ไผ่นี่เดี๋ยว
หลอดไฟมองงาม ไฟมองงามคือเพิ่น
น้ำนี้ก็ไม่แห้ง สมัยก่อนสูบน้ำใส่
จะให้เจ้าน่ะ แม่นบอกคุดนอขายอยู่คุมือ
ค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
หดน้ำน้ำถึงเนี่ยบ่แห้งระบ่หอยปุ้งน่ะ
บ่ทันแหง
โอ้ยหอยชีทานแห้งระบ่
บ่แหง
เออ
เหลือเป็นวางว่าง